สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูอีฟเช่นเคยนะคะ ในวิชาภาษาไทย เด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะ ตื่นนอนตอนเช้า สดชื่นแจ่มใสใช่ไหมคะ พร้อมที่จะมาเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูอีฟแล้วใช่ไหมคะ เอ๊ะวันนี้ใครยังไม่ได้รับประทานอาหารเช้าบ้างเอ่ย อ้าวรับประทานแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ อาหารมื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ เด็กๆทานข้าวเยอะๆนะคะ แล้วก็ดื่มนมด้วยนะคะ คุณครูอีฟขอฝากด้วย วันนี้วิชาภาษาไทยก่อนจะเข้าสู่บทเรียน คุณครูอีฟก็มีปริศนามาฝากเด็กๆด้วย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ปริศนาคำทาย พยัญชนะไทยกอไก่ถึงหอนฮูกวันนี้ เอ๊ะ มีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเด็กๆ ปริศนาคำทายในวันนี้มีอยู่ว่า ฉันคืออะไร ฟองใหญ่จริงหนา คุณแม่นำมาทำอาหารเอ่ย อะไรคะเด็กๆ อีกครั้งนะคะ ฉันคืออะไร ฟองใหญ่จริงนะ คุณแม่นำมาทำอาหารเอ่ย อะไรคะเด็กๆ ติ๊กตอกติ๊กตอกที่คุณแม่สามารถ นำมาทำอาหารได้ เขาฟองใหญ่ด้วยค่ะ ก็คืออะไรคะ ไข่นั่นเองใช่ไหมคะ ขอไข่ของเรานั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆตอบถูกหรือเปล่าเอ่ย ตอบถูกใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะ เขาถามว่า ฉันคืออะไร เขียนคล้ายขอไข่ใช่ไหมคะ หัวหยักลงไป อยู่ใกล้คอควายค่ะเด็กๆ อะไรคะ อีกครั้งนะคะ ฉันคืออะไร เขียนคล้ายขอไข่ หัวหยักลงไป อยู่ใกล้คอควายค่ะเด็กๆ ติ๊กตอกติ๊กตอก พยัญชนะไทยตัวนั้นก็คือตัวอะไรคะเด็กๆ ขอขวดนั่นเองใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ใครตอบถูกบ้างเอ่ย ตอบถูกใช่ไหมคะ เขาอยู่ใกล้คอควายนั่นเองใช่ไหมคะ เวลาเขียนเหมือนขอไข่เลย แต่เขาหยักหัวลงไปใช่ไหมคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ ตอบถูกกันทุกคนเลยใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปเขาถามว่าฉันคืออะไร ใช้ใส่อาหาร ของคาวของหวานใส่ฉันเหมาะเอ่ยอะไรคะเด็กๆอีกครั้งนะคะฉันคืออะไร ใช้ใส่อาหาร ของคาวของหวานใส่ฉันเหมาะเอ่ยคืออะไรคะเอาไว้ใส่อาหารคะเด็กๆติ๊กตักติ๊กตักเขาก็คือ จอจานนั่นเองใช่ไหมคะอ้าวเด็กๆตอบถูกกันทุกคนเลยใช่ไหมคะเก่งมากเลยค่ะ จอจานของเรานั่นเอง ต่อไปค่ะ อ้าวปริศนาเขาถามว่า ฉันคืออะไรแขวนไว้ตามวัด เสียงดังฟังชัด ว่างาเงงเอ่ยคืออะไรคะเด็กๆอีกครั้งนะคะ ฉันคืออะไร แขวนไว้ตามวัด เสียงดังฟังชัด ว่างาเงงเอ่ยคืออะไรคะเด็กๆ พยัญชนะไทยตัวนี้เขาก็คือติ๊กตอกติ๊กตอกคืออะไรคะเด็กๆคอระฆังนั่นเองใช่ไหมคะ แขวนไว้ตามวัด เสียงดังฟังชัดเลยใช่ไหมคะเด็กๆอ้าวปริศนาของเราข้อนี้ก็ได้ผ่านไปแล้วตอบถูกไหมเอ่ย ตอบถูกใช่ไหมคะเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเรามาดูค่ะ เรามาดูใบงานกันนะคะเด็กๆปริศนาของเราได้จบลงไปแล้ว เรามาดูใบงานของเราในวันนี้วิชาภาษาไทยประจำวันพุธ ที่2เดือนมีนาคมนะคะเด็กๆเด็กๆเขียนชื่อนามสกุลเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเอ่ย อย่าลืมนะคะชั้นอนุบาล2ทับอะไรเขียนด้วยนะคะลูก ใบงานในวันนี้หน้าตาของเขาเรามาดูกันเลยนะคะ ใบงานของเราในวันนี้คำสั่งเขาบอกว่า จงกากบาทรูปภาพให้ตรงกับพยัญชนะไทยที่หายไปใช่ไหมคะเด็กๆอ้าวเขาก็มีหน้าตาเป็นแบบนี้ อ้าวเด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มข้อแรกกันเลยนะคะเด็กๆ ข้อแรกของเราในวันนี้พยัญชนะไทยคือตัวอะไรเอ่ย เป็นรูปอะไรคะเด็กๆระฆัง ปลาหรือเต่าคะ พยัญชนะไทยตัวนี้เขาเรียกว่าปอปลาเพราะฉะนั้นรูปภาพที่ตรงกับพยัญชนะไทยก็คือ ปลานั่นเองใช่ไหมคะ เด็กๆกากบาทได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วง่ายไหมเอ่ยง่ายนิดเดียวใช่ไหมคะ เรามาดูข้อต่อไปเลยค่ะเด็กๆ ข้อนี้ พยัญชนะไทยของเราก็คือผอผึ้งนั่นเองใช่ไหมคะ รูปไหนนะ ตรงกับผอผึ้ง คุณครูอิฟขอฝากให้เด็กๆทำเองได้ไหมคะ กากบาทได้เลยค่ะ มันง่ายใช่ไหมคะเด็กๆง่ายนิดเดียวเด็กๆสามารถทำเองได้คุณครูอิฟขอฝากผอผึ้งด้วยนะคะ ต่อไปค่ะต่อไปคือตัวอะไรเอ่ย ต่อไปก็คือฝอฝานั่นเองใช่ไหมคะ ฝอฝาอยู่ตรงไหนนะ เขามีลูกศรชี้ให้เด็กๆดูด้วยนะคะเด็กๆสังเกตด้วยนะ ฝอฝาค่ะคุณครูอิฟขอฝากให้เด็กๆกากบาทด้วยตัวเองนะคะ ต่อไปค่ะ ใบงานของเราในวันนี้ก็ได้จบลงไปแล้วค่ะเด็กๆเด็กๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนนะคะพยัญชนะไทยมี44ตัวเด็กๆจำได้แล้วใช่ไหมคะแล้วก็อย่าลืมสระด้วยนะคะ เด็กๆบอกว่าหนูท่องทุกวันจำได้แล้วพร้อมที่จะสอบแล้วใช่ไหมคะเก่งมากเลยค่ะแล้วคุณครูอิฟก็ขอฝากให้เด็กๆดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศก็ยังเปลี่ยนแปลงบ่อยอยู่นะคะเด็กๆเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวจะไม่สบายนะคะดูแลตัวเองด้วยนะคะและก็สิ่งสำคัญ ที่คุณครูอิฟก็อยากจะฝากให้เด็กๆดูแลตัวเองด้วยก่อนออกจากบ้านต้อง สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งห้ามลืมโดยเด็ดขาดนะคะเด็กๆแล้วหยิบจับสิ่งของเด็กๆก็ต้องล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะเพื่อป้องกันเจ้าโควิดนั่นเองใช่ไหมคะสำหรับวันนี้คุณครูอิฟก็ขอจบการเรียนการสอนแต่เพียงเท่านี้นะคะเด็กๆแล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ